สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆคน วันนี้เรามาพบกับ Pepper Family นะคะ ดิฉันจะมาแชร์สูตรทำเค้กกล้วยหอมค่ะวันนี้ เรามาดูวัตถุดิบกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่จะเป็นแป้งเค้กนะคะ น้ำตาลทราย เนยแข็งที่ดิฉันเอาไปละลายแล้วนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีไข่ไก่สามฟอง กล้วยหอมสุกงอมที่ดิฉันใช้สามลูกนะคะ แล้วก็จะเป็นเกลือค่ะ นี่ใช้เป็นเกลือเม็ดใหญ่นะคะ ถ้าใครมีเม็ดเล็กก็ใช้ได้ค่ะ แล้วก็จะเป็น Baking powder นะคะ ไปเลยค่ะ เรามาดูขั้นตอนในการทำกันเลยนะคะ เรามาละลายเนยกันก่อนนะคะ ก็คือตั้งเนี่ยนะคะ อุณหภูมิความร้อนขนาดกลางนะคะ ไม่ต้องร้อนมากค่ะ ให้ค่อยละลายไปนะคะ ละลายเนยไปเรื่อยๆเนาะ เนี่ยนะคะ ตอนนี้เนยก็เริ่มแบบว่าร้อนแล้วก็เดือดเนาะ เราก็รอจนกว่าสีของเนยจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วเราค่อยพอนะคะ เนี่ยนะคะ เรามาดูกันเริ่มได้แล้วนะคะเนี่ยท่านผู้ชม คนอย่างนี้เรื่อยๆหน่อยนะคะ เนี่ยสีน้ำตาลเริ่มออกมาแล้วนะคะ เนี่ย พอแล้วค่ะ ปิดเลยค่ะ นี่เป็นแป้งเค้กที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปร่อนเรามาใส่เกลือลงไปก่อนนะคะ หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่ Baking powder ลงไป สองช้อนชานะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปร่อนแป้งกันนะคะ ได้แล้วเราก็เอาแป้งมาร่อนเลยค่ะ เกลือดิฉันเม็ดใหญ่นะคะ จะเอาลงไปเลยอย่างนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวค่อยละลายทีหนึ่งเนาะ เกลือเม็ดใหญ่ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมกล้วยกันนะเลยนะคะ เนี่ยนะคะ กล้วยที่เราเตรียมไว้ โอ้โห สุกงอมเลยค่ะเนี่ย จากนั้นเราก็มาบี้อย่างเงี้ยนะคะ ได้แล้วค่ะ พักไว้นะคะ จากนั้นเรามาใส่ไข่ลงไปนะคะ ใส่ไข่ลงไปแล้วก็ น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ พอไข่กับน้ำตาลเนี่ย ตีเราตีได้ที่จนฟูแล้วนะคะ ยิ่งไข่ฟูขนมเราก็จะยิ่งฟูแล้วก็นุ่มนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ แป้งที่เราร่อนไว้เนี่ยนะคะ เดี๋ยว นะคะ นี่ตีแบบ ไม่ต้องแรงนะคะค่อยๆตีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ เนยที่ดิฉันละลายไว้แล้วนะคะค่อยๆใส่ลงไปทีละนิดค่ะ จากนั้นเราก็มาใส่ กล้วยหอมที่เราเตรียมไว้นะคะเนี่ย สูตรนี้สูตร บ้านๆง่ายๆนะคะทำให้ลูกกินที่บ้านค่ะ อ่ะ ก็จะมาคนอีกทีหนึ่งนะคะ รอบนี้ไม่ต้อง ตีนานนะไม่ต้องคนนานนะคะ อ่ะ เอาพอดี อ่าพอแล้วค่ะ ได้แล้วนะคะเนี่ย จากนั้นเรามาเทใส่พิมพ์เลยนะคะ ใช้แบบนี้นะคะที่ดิฉันมีนะคะใครมีเป็นแบบ ถ้วยกระดาษนะคะที่ทำไว้ทำขนมอย่างนั้นก็ได้นะคะ เนี่ยนะคะมีแบบนี้ทำแบบถาดใหญ่เลยค่ะที่เนี่ยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ปริมาณนี้ก็เดี๋ยวดิฉันจะ เขียน ปริมาณ ส่วนประกอบลงให้นะคะ เตาอบเราก็จะเปิดไว้อยู่ที่อุณหภูมิสองร้อยองศานะคะ อืม เนี่ยค่ะ ได้แล้วเนาะเรียบร้อยแล้ว อ่ะ เนี่ยนะคะเราจะไป อบกันนะคะ ดิฉันทำตอนนี้ค่อนตอนเย็นแล้วนะคะเนี่ยก็คือ รอลูกหลับแล้วนะคะก็เลยมา ทำคลิปให้แชร์ให้ดูนะคะเพราะว่า เด็กๆชอบกินเค้กกล้วยหอมกันนะคะ อ่า เวลาลูกนอนก็จะสะดวกหน่อยนะคะ เนี่ยนะคะดิฉันเปิดเตาอบไว้ที่ เอ่อสองร้อยองศาแล้วก็เป็นเอ่อเป็นพัดลมเนี่ยนะคะ แนะนำให้เปิดเตาอบไว้ก่อนที่เราจะอบนะคะก็คือเปิดตอนที่เราผสมเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็เปิดเตาอบทิ้งไว้เลยให้เตาอบร้อนเนาะ ปั๊บเดี๋ยวใส่ลงไปก่อนนะคะ ใส่ลงไปแล้ว เราทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ มาดูกันนะคะ